สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูหลิงอีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม2วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องสนามแม่เหล็กติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะนักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ขึ้นมาก่อนเลยนะคะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ,ะข้อแรกนะคะบอกความหมายของขั้วมแม่เหล็กได้เขียนเส้นสนามแม่เหล็กได้และก็จำแนกวัตถุที่เป็นแม่เหล็ก ได้นะคะคำถามนะคะเราดูภาพนะคะวัตถุชิ้นใดเป็นแม่เหล็กแล้วเราทราบได้อย่างไรคะนักเรียนแม่เหล็กคืออะไรนะักเรียนว่า แม่เหล็กนะคะก็คือวัตถุที่สามารถดูดหรือผักกันเองได้และสามารถดูดสารแม่เหล็กได้นะและสารแม่เหลเ็กคืออะไรล่ะสารแม่เหล็กก็คือสารที่เกิดแรงดูดหรือผักกับแท่งแม่เหล็กได้นั่นเองนะคะอะเดี๋ยวเรามาชมคลิปกันนะคะว่าสนามแม่เหล็กเป็นยังไงแม่เหล็กเป็นยังไงสารแม่เหล็กเป็นยังไงและขั้ว,วมแม่เหล็กเป็นยังไง ติดตามรับชมคลิปกันเลยจ้าเมื่อครูนําแท่งแม่เหลก็กไปวางไว้ใกล้กับวัตถุที่เป็นสารแม่เหลก็กหรือไว้ใกล้กับแท่งแม่เหล็กอีกแท่งหนึ่งก็จะมีแรงกระทําต่อวัตถุเหล่านี้โดยที่ไม่ต้องสัมผัสกับ,กบตัวแท่งแม่เหล็กครับแบบนี้ครูลองเอาแม่เหล็กมาใกล้กับตะปูครับหรือใกล้กับคลิปแบบนี้หรือ,อไปใกล้กับตัวแท่งแม่เหลก็ก แท่งแบบนี้ครับแรงแม่เหล็กจึงเป็นแรงไม่สัมผัสซึ่งเกิดจากสนามแม่เหล็กที่อยู่รอบๆแท่งแม่เหล็กนี้ครับแล้วสนามแม่เหล็กคืออะไรมีลักษณะเป็นอย่างไรเราจะไปเรียนรู้จากกิจกรรมนี้ครับ ซึ่งเป็นแบบสองมิติครับเดี๋ยวเรามาดูแบบสามมิติกันบ้างครับถ้าครูมีกระบอกพลาสติกใสาภายในบรรจุของเหลวหนืดที่มีผงเหล็กผสมอยู่โดยกระบอกพลาสติกนี้มีช่องสําหรับหย่อนแท่งแม่เหล็กลงไปด้วยครับถ้าครูหย่อนแท่งแม่เหล็กลงไปแม่เหล็กจะมีแรงแม่เหล็กดึงดูดผงเหล็ก โดยผงเหล็ก yeah, จะเรรยงตัวเป็นเส้นโค้งต่อเนื่องจากขั้วแม,ม่เหล็กด้านหนึ่งไปยังขั้วแม,ม่เหล็กอีกด้านหนึ่งครับบริเวณรอบๆแท่งแม,ม่เหล็กจะมีสนามแม่เหล็กอยู่ครับโดยที่แท่งแม่เหล็กนั้นจะเป็นแหล่งของสนามแม่เหลก็กนักวิทยาศาสตร์ได้กําหนดให้เส้นสนามแม่เหล็กที่อยู่ภายนอกแท่งแม่เหล็กมีทิศทางพุ่งออกจากขั้วเหนือและพุ่งเข้าหาขั้วใต้ส่วนเส้นสนามแม่เหล็กที่อยู่ภายในแท่งแม่เหลก็กจะมีทิศทางพุ่งจากขั้วใต้ไปขั้วเหนือครับ เราไม่สามารถมองเห็นเส้นสนามแม่เหล็กได้ครับแต่เรารับรู้ได้จากการมองตัวของเข็มทิศหรือจากการเล็งตัวของผงเหล็กซึ่งเราก็จะเห็นว่าบริเวณขั้วแม่เหล็กครับจะมีความหนาแน่นของเส้นสนามแม่เหล็กมากครับเมื่อมีสารแม่เหล็ก <ๆ S 2> เช่นตะปูเหล็กหรือผงเหล็กมาอยู่ในสนามแม่เหล็กจะมีแรงดึงดูดกระทําต่อสารแม่เหล็กนั้นโดยแรงจะมีทิศทางเข้าหาแหล่งของสารแม่เหล็กครับ เมื่อนาแท่งแม่เหล็กแท่งหนึ่งเข้าไปในสนามแม่เหล็กเราทราบแล้วว่าจะเกิดการดูดหรือผลักกันได้โดยแรงแม่เหล็กที่กระทำต่อขั้วแม่เหล็กอาจมีทิศทางเดียวกันหรือตรงกันข้ามกับทิศทางของสนามแม่เหล็กก็ได้ครับโดยแรงแม่เหล็กที่กระทำต่อขั้วแม่เหล็กขั้วเหนือจะมีทิศทางเดียวกันกับสนามแม่เหล็กเช่นถ้าเรานําแม่เหล็กมาเข้ามาใกล้ดังภาพครับแรงที่กระทำต่อแม่เหล็กนั้นจะมีทิศทางไปทางขวา เช่นเดียวกับทิศทางของสนามแม่เหล็กครับแต่แรงแม่เหล็กที่กระทำต่อขั้วแม่เหล็กขั้วใต้จะมีทิศทางตรงข้ามกับทิศทางของสนามแม่เหล็กครับเช่นถ้าเรานําแม่เหล็กเข้ามาใกล้ดังภาพครับแต่เอาขั้วใต้เข้าไปใกล้สนามแม่เหล็กแรงที่กระทำต่อแม่เหล็กจะมีทิศทางไปทางซ้ายซึ่งตรงกันข้ามกับทิศทางของสนามแม่เหล็กครับเราลองมาตอบคาถามกันนะครับเมื่อกําหนดให้สนามแม่เหล็กมีลักษณะและทิศทางดังภาพ ให้นักเรียนระบุขั้วแม่เหล็กของตำแหน่ง a, b, c และ d ว่าเป็นขั้วอะไรครับเราทราบแล้วว่าสนามแม่เหล็กภายนอกแท่งแม่เหล็กจะมีทิศทางพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้ครับดังนั้นที่ตำแหน่ง a และ c จะเห็นว่าสนามแม่เหล็กมีทิศทางพุ่งออกครับจึงเป็นขั้วเหนือส่วนตำแหน่ง b และ d สนามแม่เหล็ก มีทิศทางพุ่งเข้าครับดังนั้นจึงเป็นขั้วใต้ครับเรารู้แล้วว่าแรงแม่เหล็กมีทิศทางไปอย่างไรแล้วขนาดของแรงแม่เหล็กจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรบ้างเราจะไปดูจากกาิจกรรมนี้ครับครูจะนําคลิปหนึ่งกระดาษมาวางไว้ใกล้แท่งแม่เหล็กที่ตําแหน่งต่างๆกันครับครั้งแรกครูจะวางไว้ใกล้กลแท่งแม่เหล็กแบบนี้เลยครับเมื่อครูปล่อยปุ๊บตัวคลิปหนึ่กระดาษ จะเคลื่อนที่เข้าหาแท่งแม่เหล็กเนื่องจากมีแรงแม่เหล็กกระทำต่อตัวคลิปนีกระดาษครับต่อมาครูจะเอามาวางไว้ตำแหน่งห่าออกมาอีกนิดนึงครับเมื่อครูปล่อยแล้วคลิปนีกระดาษก็ยังคงเคลื่อนที่เข้าหาแท่งแม่เหล็กครับครั้งสุดท้ายครูจะวางไว้ห่าออกมามากๆอีกครับเมื่อครูปล่อยพบว่าข่าวนี้คลิปนีกระดาษไม่เคลื่อนที่เข้าหาแท่งแม่เหล็กแล้วครับ แสดงว่าแรงแม่เหล็กมีขนาดลดลงใช่ไหมครับถ้าเรามาูุรัฟความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของแรงแม่เหล็กกับระยะห่างจากแท่งแม่เหล็กก็จะพบว่าแรงแม่เหล็กจะมีขนาดลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อระยะห่างมากขึ้นครับนักเรียนจําตอนที่ครูโรยผงแม่เหล็กลงบนแม่เหล็กได้ไหมครับก็จะเห็นว่าบริเวณใกล้ขั้วแม่เหล็กทั้งสองจะมีผงเหล็ก หรือเส้นสนามแม่เหล็กหนาแน่นกว่าบริเวณอื่นครับความหนาแน่นของเส้นสนามแม่เหล็กที่ผ่านหนึ่งหน่วยพื้นที่ในแนวตั้งฉากเราจะเรียกว่าความเข้มของสนามแม่เหล็กครับซึ่งเป็นปริมาณเวกเตอร์มีหน่วยเป็นเวเบอร์ต่อตารางเมตรหรือเทสลาครับความเข้มของสนามแม่เหล็กบริเวณใกล้กั้วแม่เหล็กจะมีค่ามาก และบริเวณที่ห่างออกไปจากแท่งแม่เหล็กก็จะมีความเข้มสนามแม่เหล็กลดลงครับเรามาตอบคาถามกันครับครูอยากให้นักเรียนเขียนลูกศรแสดงทิศทางของแรงแม่เหล็กที่กระทําต่อแม่เหล็กขั้วเหนือที่อยู่ในสนามแม่เหล็ก A ครับแรงแม่เหล็กที่กระทํากับแม่เหล็กขั้วเหนือจะมีทิศทางเดียวกับทิศของสนามแม่เหล็กครับดังนั้นแรงแม่เหล็กจึงมีทิศทางไปทางขวา นั่นแสดงว่าแม่เหล็กจะเคลื่อนที่เข้าหาแหล่งของสนามแม่เหล็กนั่นเองครับแหล่งของสนามแม่เหล็กนอกจากจะมาจากแท่งแม่เหล็กแล้วยังมาจากภายในโลกด้วยครับเรียกว่าสนามแม่เหล็กโลกครับสนามแม่เหล็กโลกนี้เกิดจากแกนโลกชั้นนอกครับซึ่งมีองค์ประกอบหลักเป็นเหล็กและนิกเกิลที่มีอุณหภูมิสูงมากแล้วก็มีสถานะเป็นของเหลวครับเกิดการเคลื่อนที่หมุนวนอย่างช้าๆทําให้เกิดกระแสไฟฟ้า แล้วก็เหนียวนําให้เกิดสนามแม่เหล็กครับโลกจึงมีสภาพคล้ายกับมีแท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่วางตัวอยู่ใจกลางของโลกครับโดยที่บริเวณใกล้ขั้วโลกใต้จะเป็นตําแหน่งขั้วเหนือของแม่เหล็กโลกและที่บริเวณวเเเวขนนวททวั้วโลกเหนือจะเป็นตําแหน่งขั้วใต้ของแม่เหล็กโลกดังนั้นสนามแม่เหล็กโลกจึงมีทิศทางจากขั้วโลกใต้ไปขั้วโลกเหนือดังนั้นเข็มทิศจึงชี้ไปทางขั้วโลกเหนือเสมอครับ จำเรื่องแสงเหนือหรือแสงใต้ที่ครูกล่าวในตอนต้นได้ไหมครับปรากฏการนี้เกิดจากการที่อนุภาคที่มีประจุที่มาจากพื้นผิวของดวงอาทิตย์เดินทางมาถึงสนามแม่เหล็กโลกครับซึ่งสนามแม่เหล็กโลกจะเบนการเคลื่อนที่ของอนุภาคนี้ป้องกันไม่ให้เข้ามาในชั้นบรรยากาศครับซึ่งบริเวณขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้ออนุภาคจะเข้ามาในชั้นบรรยากาศได้ครับเมื่ออนุภาคเคลื่อนที่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศอนุภาคที่มีประจุ จะกระทบกับอะตอมและโมเลกุลของแก๊สในบรรยากาศชั้นบนครับทําให้อะตอมและโมเลกุลของแก๊สมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานแล้วเปล่งแสงสีในช่วงที่ตามอาเห็นได้ออกมาเช่นสีแดงสีเขียวสีน้ําเงินหรือสีม่วงโดยแสงสีที่เกิดขึ้นขึ้นอยู่กับชนิดของโมเลกุลของแก๊สและระดับความสูงครับวันนี้เราเรียนรู้อะไรบ้างครับเราเรารู้ว่าแม่เหล็กเป็นแหล่งของสนามแม่เหล็ก โดยทิศทางของสนามแม่เหล็กภายนอกแท่งแม่เหล็กจะมีทิศทางพุ่งออกจากขั้วเหนือและเข้าสู่ขั้วใต้ครับโดยความเข้มของสนามแม่เหล็กจะลดลงเมื่อระยะห่างจากแท่งแม่เหล็กเพิ่มขึ้นแล้วแรงที่กระทำต่อแม่เหล็กขั้วเหนือจะมีทิศทางเดียวกันกับสนามแม่เหล็กครับส่วนแรงที่กระทำต่อแม่เหล็กขั้วใต้จะมีทิศทางตรงกันข้ามกับทิศของสนามแม่เหล็กครับวันนี้เราได้เรียนรู้สนามแม่เหล็กกันแล้วใช่ไหมครับ ส่วนสนามไฟฟ้ากับสนามน้มถ่วงจะเหมือนหรือต่างกับสนามไม่เหล็กอย่างไรเราจะไปเรียนรู้กันในตอนต่อไปครับสําหรับวันนี้สวัสดีครับ หลังจากที่ดูคลิปเสร็จแล้วนะคะนักเรียนเรามาดูกิจกรรมที่4.16กันนะคะวัตถุดเป็นแม่เหล็กนะคะ,ะก่อนอื่นมาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ,ะมีแท่งแม่เหล็กหนึ่งแท่งนะคะตะปูหนึ่งตัวก้อนหินหนึ่งก้อนช้อนตักสารเบอร์สองหนึ่งคัน กระดาษขนาด A4 1แผ่นและก็ที่สำคัญเลยนะคะคือผงตะไบเหล็กนะคะนักเรียนมาดูวิธีทำกันเลยนะคะให้นักเรียนตักผงตะไบเหล็กจำนวน1ช้อนเ <ầ y 2> บอร์สนะคะโดยบนกระดาษขนาด A4 นะแล้วนำแท่งแม่เหล็ก วางไว้ใต้กระดาษสังเกตการเปลี่ยนแปลงของผงตะไบเหล็กนะคะและบันทึกผลพร้อมกับวาดภาพประกอบนะ,ะจากนั้นก็ทําซ้ำ 3, ข้อ1และ2แต่เปลี่ยนเป็นตะปูกับก้อนหินนะคะตามลำดับแล้วก็บันทึกผลเหมือนเดิมนะคะนักเรียน คำถามก่อนทำกิจกรรมนะคะนักเรียนปัญหาการทดลองนี้คืออะไรก็คือวัตถุใดเป็นแม่เหล็กนะคะคำถามต่อไปนะคะนักเรียนคิดว่าเมื่อแท่งแม่เหล็กตะปูก้อนหินเนี่ยเอามาวางไว้ใต้แผ่นกระดาษที่มีการโรยตะไบเหล็กเนี่ยผงตะไบเหล็กนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรคิดว่ามันเปลี่ยนแปลงไหมคะ แปลนแปลงเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันนะคะก็คือผงตะไัยเหล็กจะเกิดการเรียงตัวใหม่เมื่อใช้แท่งแม่เหล็กวางใต้กระดาษนั่นเองนะคะนักเรียนอ่าต่อไปเดี๋ยวเราไปดูบันทึกผลการทดลองกันเลยนะคะ,ะบันทึกผลการทดลองนะคะหรือผลการทำกิจกรรมนะคะนักเรียน เรามาดูตารางกันะคะการเปลี่ยนแปลงของผตองตะไบเหล็กเมื่อนำวัตถุชนิดต่างๆวางไว้ใต้กระดาษนะคะก็จะได้ผลตามตารางดังนี้เลยนะคะให้นักเรียนบันทึกผลลงไปแล้วก็วาดภาพลงไปด้วยนะคะนักเรียน มาดูคำถามหลังทำกิจกรรมกันนะคะนักเรียนเมื่อนำวัตถุแต่ละชนิดวางใต้กระดาษที่มีผงตะไบเหล็กโรยอยู่ด้านบนวัตถุใดบ้างที่ทำให้ผงตะไบเหล็กมีการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงอย่างไรเป็นไปตามที่คดาดคะเนไว้หรือไม่นะคะอาจากตารางเมื่อกี้นะคะผงตะไบเหล็กจะเกิดการเรียงตัวใหม่ก็ต่อเมื่อใช้แท่งแม่เหล็กเท่านั้นนะคะส่วนตะปูกับก้อนหินมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะ เพราะว่าไม่ใช่แม่เหล็กนะคะเป็นไปตามที่คาดคเีไว้นะจ๊ะอ่ะาคำถามข้อต่อไปนะคะบริเวณใดของแท่งแม่เหล็กมีการรวมตัวของผงตะไบเหล็กมากที่สุดและเรียกบริเวณนั้นว่าอะไรอ่าก็คือบริเวณที่ปลายทั้งสองด้านของแท่งแม่เหล็กนะเพราะมีอำนาจแม่เหล็กมากที่สุดและบริเวณนั้นเรียกว่าขั้วแม่เหล็กนั่นเองนะจ๊ะ ดูที่คำถามหลังกิจกรรมข้อถัดไปนะคะนักเรียนแนวการเรียงตัวของผงตะไบเหล็กรอบแท่งแม่เหล็กมีลักษณะอย่างไรและเรียกแนวการเรียงตัวนี้ว่าอย่างไรนะคะแนวการเรียงตัวของผงตะไบเหล็กนะคะแนวการเรียงตัวแบบนี้เนี่ยจะเป็นเส้นโค้งรอบๆบแท่งแม่เหล็กนะนักเรียนและเรียกแนวเหล่านี้ว่าเส้นสนามแม่เหล็กนั่นเองนะจ๊ะ มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะเราจะมาสรุปกันนะคะนักเรียนขั้วแม่เหล็กนะคะก็คือบริเวณที่มีอำนาจแม่เหล็กมากที่สุดนั่นเองเนาะส่วนสนามแม่เหล็กนะคะเส้นสนามแม่เหล็กก็คือแนวเส้นแทนการเรียงของสารแม่เหล็กรอบแท่งแม่เหล็กมีทิศจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ของแม่เหล็กนั่นเองนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะถ่ายรูปส่งมาตามช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะนักเรียนจะเป็น ID Line หรือว่า Facebook หรือจะเป็นอ e ีเมลก็ได้นะคะ3มช่องทางนี้นะคะใครไม่เข้าใจไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาถามครูเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะขอให้หมันทบทวนบทเรียนเนื้อหาที่เรียนแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันในคาบถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ